ใช่ อารมณ์เหมือนว่า พี่ชายกับน้องสาวกำลังเล่นมุกเสี่ยวกันเนี่ยมุกจีบสาวกันใช่ไหมแล้วก็ลงคลิปออก YouTube อะไรเงี้ย
มันไม่ได้มุกเป็นมุก18บวกด้วยด้วยซ้ำมันจะไปแจ้งความข้อหาอะไรเพราะเผลอคุณอาร์ตแม่งแจ้งจับคืนได้เลยนะข้อหาหมิ่นประมาทอ่ะ
อืม
ใช่ <laughs> แจ้งจับคืนได้เลย
โดนเลยนะแบบจู่ๆไปแจ้ง
อืม
จู่ๆไปหาแจ้งความคุณอาร์ตว่านัดอะไรผู้เยาว์เด็กแล้วคุณอาร์ตเจออย่างนี้แบบมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงคุณอาร์ตแจ้งจับได้เลยคุณอาร์ตเอาตังค์ได้เลยเอาตังค์ไป
หมายสารถึงบ้าน
ทำอย่างอื่นได้เลย
เอาคอมใหม่เลย
เอออัพคอมใหม่
ไอ้พวกเนี้ย
เมื่อหลายวันก่อนอ่ะ ผมไปเล่นดิสหนึ่งที่มันเป็นดิสที่แบบเป็นศูนย์รวมวัยรุ่น
แป๊บหนึ่งขอแห้ง
โอเคค่ะคุณชนนท์กินน้ำ ก็คือดิส มันเป็นดิสไม่รู้ว่าโนเอลกับเกมรู้จักไหมหรือคุณชนนท์รู้จักไหมมันเป็นดิสที่แบบ เขาเรียกว่า Never Fear ดิส Never Fear เป็นดิสที่แบบพวกวัยรุ่นอะไร
ผมคงรู้จักแล้ว
มันคล้ายๆกับดิสกิตอะรู้จักดิสกิตปะ ที่แบบคนเยอะๆอะ
จากจะดิสโบแจกวาร์ปเยอะ
ใช่ โอ้โห เกมนี้จะถามมันเกม
เห็นไหมคุณชนนคนเดิมเริ่มกลับมาแล้ว
เออคุณจะ
ห้องเริ่มรื้อแล้ว
ร่าง
เออ
ร่างเดิมเริ่มกลับมาแล้วเออ ทีนี้ผมก็ไปหา คุยกับสาวใช่ไหมคุยกับสาวบางทีก็มีผู้ชายเข้ามาคุยด้วยไงมันเป็นดิสรวมแบบหลายๆเป็นร้อยๆกว่าห้องอ่ะ แล้วทีนี้ก็มีคนมารู้จักผมเยอะแล้วเขาก็แบบเข้าโปรไฟล์ผมใช่ไหมเขาก็บอกว่าเออมีช่อง YouTube ด้วยเอ้ยมี TikTok ด้วยทีนี้มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มคน
อ๋อ
toxic อ่ะ มันกดเข้าไปดู
อ๋อ
มันกดเข้า มันกดเข้าไปดูใน TikTok TikTok ผมอ่ะแล้วมันไปเจอน้องชาไทย มันไปเจอน้องชาไทยเว้ยชาไทยที่อยู่ใน TikTok ผมอ่ะ น้องคลิป
อ่า
คลิปเขาน้องชาไทยเขาจะพูดว่า พี่อาร์ตขา ผมหนูยาวพอมัดใจพี่อาร์ตได้ไหมคะเออประมาณนี้แหละแล้วทีนี้เราก็ตอบเราก็ในคลิปเราก็ตอบว่าอุ้ยมาได้อยู่แล้วชาไทยน่ารักนี่นาอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ย นี่คุณอาร์ตจะกินเด็กเลยเหรอมันไม่ดีนะมันแบบ อะไรอ่ะมันผิดกฎหมายนะ
ต่อมศีลธรรมทำงานเลย
ผมแจ้งตำรวจจับคุณได้นะคุณทำอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันพูดอย่างเงี้ยแล้วแก๊งมันก็รุมว่าผมว่าอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวผมส่งคลิปนี้ให้สถานีตำรวจแห่งชาติเลยอะไรเงี้ยมันพูดอย่างเงี้ยเออ <laughs> ผมแล้วผมก็คิดในใจว่าส่งก็ส่งไปสิแล้วแต่มึง
เออ
<laughs> แล้วแม่งก็กดรายงานคลิปผมมันบอกว่ารายงานละเมิดต่อเด็กอะไรอะไรมันรายงานทั้ง YouTube มันกดรายงานทั้งไอ้นั่นน่ะไอ้ TikTok มัน stream จอให้เพื่อนมันดูไงแล้วมันก็กดรายงานมันกดจากเมาส์อ่ะ
อ๋อ
เออกดจากเมาส์จากว่าแล้วพวกผู้หญิงกลุ่มหนึ่งที่เป็นเพื่อนผมอ่ะในนั้นอ่ะเขาก็บอกว่าเอ้ยพี่เกินไปเปล่าพี่เกินไปเปล่าโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ กดรายงานมันกดรายงานทุกคลิปเลยอ่ะเออ <laughs> แล้วทีนี้ ผมก็เลยมานั่งคิดว่า เฮ้ยผมจะทำคลิป YouTube เกี่ยวกับเรื่องนี้ดีกว่าวะ เพราะว่าคือหนึ่งนะคือถ้าเกิดว่าคนปกติอะที่เขาเห็น พี่ชายกับน้องสาวหรืออะไรก็ช่างอะที่เขาเป็น ผู้หญิงน่ารักน่ารักอะมาพูดกับเราแล้วเราพูดหวานกับเขาอะ แบบนี้มันเรียกว่าพรากผู้เยาว์หรอหรือว่า ยังไงวะเขาเรียกว่า อะไรวะเขาเรียกว่าตำรวจจับได้เหรอไอ้แบบเนี้ยไอ้แนวเนี้ยแล้วทีนี้เราก็คุยคุยคุยกันไปแล้วเราก็แบบ คิดว่านะว่า ปกติอะเราอะสนิทกับน้องชาไทยอยู่แล้วไงเราคุยกันแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบเล่นเกมด้วยกันอะไรเงี้ยสนิทกับยายเขาด้วยอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเขาอะ ไม่ชอบเราหรืออะไร ฝ่ายนั้นอะเขาสามารถที่จะบล็อกเราหรือว่าหาเรื่องเราได้ แต่ฝั่งนั้นอ่ะฝั่งผู้หญิงฝั่งน้องชาไทยหรือว่าฝั่งยายเขาอ่ะเขาไม่ได้ติดใจอะไรกับเราเขาก็คุยกับเราปกติ friendly ปกติ แต่ไอคนกลุ่มเนี้ยมาเห็นคลิปนั้นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณอาร์ตมันไม่ดีนะน้องเขาเด็กนะนั่นน่ะน้องเขาอยู่ป.3อะไรก็พูดไปใช่ไหม น้องยังมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
อืมอ๋อ ถ้า ตอนแรกเราจะคอมเมนต์เราลืมเลย
คุณชนนท์ก่อนก็ได้
เออใช่มันขึ้นมันขึ้นเออเดี๋ยวออกแล้วมันขึ้นอยู่กับฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าเราจะมาคิดแทนคนอื่นไม่ได้เท่าไหร่หรอก
อืมใช่ไหม
ใช่
ถ้าเราไม่ได้เป็นคู่กรณีก็ทำอะไรไม่ได้อะ
ฝ่ายน้องน้องเขาไม่ติดใจหรืออะไรเออ
อืม น้องเขาเป็นคนพูดเองเนี่ยนะเรื่องไอ้เรื่อง
คืออยู่เงียบๆไปซะ
ใช่ น้องเขาเป็นคนพูดเองเนี่ยนะเราไม่ได้ไปบังคับให้เขาพูดนะว่าพี่อาร์ตขา
อืม
ผมหนูยาวมัดใจพี่อาร์ตได้ไหมคะน้องเขาเป็นคนพูดเองนะเว้ยแล้วมันไปดูคลิปนั้นแล้วมันแบบ
เออ
มันเป็น จริตมันคิดอะไรอยู่อะ มันบอกว่าเดี๋ยวผมจะส่งคลิปนี้ให้ตำรวจ
มันคิดผิดมัน คิด มันคิดหมกมุ่นเองนั่นแหละ
เดี๋ยวผมจะส่ง
จริงๆถ้าแบบเขาไม่ได้เอาความอะไรมันก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วแหละเพราะว่าน้องเขาก็เป็นคนเล่นเองก็ขำๆกันอยู่แล้วถ้าน้องเขาเป็นคนเล่นเองแบบเนี้ย
ใช่ อารมณ์เหมือนว่า พี่ชายกับน้องสาวกำลังเล่นมุกเสี่ยวกันเนี่ยมุกจีบสาวกันใช่ไหมแล้วก็ลงคลิปออก YouTube อะไรเงี้ย
มันไม่ได้มุกเป็นมุก18บวกด้วยซ้ำมันจะไปแจ้งความข้อหาอะไรเพราะเผลอคุณอาร์ตแม่งแจ้งจับคืนได้เลยนะข้อหาหมิ่นประมาทอ่ะ
อืม
ใช่ <laughs> แจ้งจับคืนได้เลย
โดนเลยนะแบบจู่ๆไปแจ้ง
อืม
จู่ๆไปหาแจ้งความคุณอาร์ตว่านัดอะไรผู้เยาว์เด็กแล้วคุณอาร์ตเจออย่างนี้แบบมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงคุณอาร์ตแจ้งจับได้เลยคุณอาร์ตเอาตังค์ได้เลยเอาตังค์ไป
หมายสารถึงบ้าน
ทำอย่างอื่นได้เลย
เอาคอมใหม่เลย
เอออัพคอมใหม่
ไอ้พวกเนี้ย คือแบบปากดีแต่ถ้าเจอหมายศาลเมื่อไหร่ก็นะ
อืมรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้น
นัดฟ้องได้เลยนะ
อืม
ไม่เอากระเช้า
อืม
ไหว้สวยๆมาเลยแล้วก็เงินสด
นัดฟ้องได้สบายเลยพวกเนี้ย
มันพูดเหมือนว่าผมไปมีอะไรกันกับเด็กอ่ะเออโคตรโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
เออ
อืม
คือแบบเราสามารถฟ้องหมิ่นประมาทเราหรือว่าทำให้พูดให้เราเสียหายเนี่ยคือกฎหมายโดนได้โดนเต็มๆเลยนะคนที่พูดอย่างเงี้ยบ่อยๆอ่ะ คือถ้าเขาอยากฟ้องจริงเขาฟ้องก็นั่นแหละ
อืม
อืม
ขึ้นศาล
ถ้าเขาเอาจริงขึ้นมาก็โดนอะ
ปรับ
ตัวเนี้ยพูดไม่คิดกัน
ได้
ผมเคย
ถ้าผมโดนอย่างนี้ผมเอาแน่
ผมเคยโดน
ผมเล่นแน่เล่นแน่
อืมเราก็ทำ
ผมเคย
ให้หมดอ่ะ
ผมเคยปัดไปโดน TikTok
เอาคืนค่าทนายให้หมดเลยอะ
มาพูดให้เราเสียหายอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ผมเคยปัดไปโดน TikTok ช่องหนึ่งอะ
พูดให้เราเสียหายไม่ได้นะ
ไอมันเป็นช่องเกี่ยวกับพูดเรื่องผู้เยาว์เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมี เพศสัมพันธ์กับเด็ก เด็กโดยเด็กที่เด็กเด็กคนนั้นเขายินยอมใช่ไหม แต่ถ้าพ่อแม่เขาไม่ยินยอมเราก็สามารถติดคุกได้โดยที่พ่อแม่เขา เอาเป็นผู้ปกครองแล้วเขาเอาเรื่องอ่ะ เขาเอาไอ้นี่ได้ใช่ไหมแต่ในกรณีไม่ว่าจะเกี่ยวกับ เรามีอะไรกันกับเด็กหรือไม่มีอะไรกันกับเด็กอ่ะ คือคู่กรณีเราไม่ได้เป็นคนเดือดร้อนไม่ได้เป็นคนแจ้งแต่พวกมันอ่ะเดือดร้อนมันจะมาแจ้งเองผมโคตรงงเลยเก็ตว่า
อืม
อืมนั่นแหละ
อืมไม่เข้าใจ
<laughs> เออ
ตามแบบว่าตามกฎหมายคือถ้าแบบว่าถึงอายุจะไม่ถึงแบบยังเป็นผู้เยาว์อยู่แต่ว่าแต่งงานแล้วคือกฎหมายเรื่องโดนพรากผู้เยาว์จะไม่คุ้มครองแล้วนะ ไม่เป็นไรเลย คือได้ปกติเลย
มันก็มีคนแต่งจริงนะ 14 15มันมีคนแต่งอยู่นะบ้านหมู่บ้านอ่ะในหมู่
แต่งงานกันเลยพวกนั้นอ่ะ ใช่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 14 15มีเหมือนกันมีเหมือนกัน
ใช่ใช่มันมีคนแต่งอยู่
นั่นคือจะกฎหมายพวกภาคผู้เยาว์พวกนี้จะไม่โดนจะไม่ถูกใช้งานด้วยเลย จะไม่มีผลต่อ
ใช่ใช่
อะไรทั้งนั้น
คือแม่งฟังดูแล้วมันตลกอ่ะคือทางน้องชาไทยก็สนิทกับผมแล้วก็ยายของน้องชาไทยก็สนิทกับผมอ่ะ
อืม ยายเขาอืมเป็นญาติกันด้วยซ้ำอ่ะ
เออ เออแบบคุยกันแบบสนิทเปิดกล้องคุยกันอะคิดสภาพดิคุยกันทุกวันอะแล้วพวกมันถ้าเขาต้องการที่จะตัดผมออกหรือว่าไม่ชอบผมอะ ฝั่งนั้นเขาก็ ถ้าเขาเดือดร้อนจริงๆอะเขาก็พูดได้เขาก็ อะไรทุกอย่างได้อะ
อืมเอ้ยพี่หนูไม่โอเคเลยนะแบบนั้นอ่ะ
เออพี่ดูไม่โอเคเลยนะยายไม่โอเคอย่างเงี้ย
ไม่โอเคนะเล่นอย่างนี้ไม่โอเคเลยเออ
เออใช่ไหม
เออ
แล้วไอ้พวกเฮี้ยนี่เป็นอะไร
ใช่
ถ้าไม่โอเคเขาก็คงพูดออกมาแล้ว
ไปเดือด ไอ้พวกเฮี้ยนี่เป็นอะไรไปเดือดร้อนแทนยายเขาไปเดือดร้อนแทนตัวน้องเขาอะเออเป็นเฮี้ยอะไรอะ <laughs> โคตรงงเลย
แน่จริงก็แจ้งดิ
จริง
เออ
ลองแจ้งดูดิ รับรองได้เจอแน่นอนอ่ะหมายสาร sniper ส่งถึงบ้านหมิ่นประมาทนะหนึ่งข้อหา
ใส่ร้าย
ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีกหนึ่งข้อหา
ใส่ร้ายอีก
ใส่ร้ายป้ายสีอีกไง
ใส่ร้ายป้ายสีอีก โคตรจังปั่น
นั่นแหละ ถ้าผมโดนอย่างนี้ผมเจอผมแน่
ผมก็บอกพวกมันอยู่นะว่าเนี่ยคลิป YouTube ช่องเราอ่ะก็มีแต่คลิปจีบเด็กทั้งนั้นเลยไม่มีใคร18ขึ้นเลย แล้วพวกคุณเป็นอะไรพวกคุณมาเดือดร้อนเนี่ยคลิป YouTube เต็มเลย แล้วมันบอกไหนไหนคลิปไหนคลิปไหนมันบอกผมก็บอกทุกคลิปอ่ะแล้วมันก็ stream จออยู่ใช่ไหมมันก็เอาเมาส์ไปคลิกรายงานช่องผมอ่ะ ว่าละเมิดต่อเด็กละเมิดต่อเด็กในคลิป vrchat อ่ะโคตรปั่นเลย <laughs> คลิป vrchat กู
หิวแสง
หิวแสงจัดอะ
หิวแสงหิวแสง
อย่างปั่นเลยอะ
อยากนั่นไงอยากจะเป็นฮีโร่
อยากจะเป็นฮีโร่
อยากจะเป็นคนดีบ้าง
<laughs> คือ
เจอไปบอกเขาอย่างงู้นอย่างนี้เดี๋ยวเอาจริงๆอะ
ทั้งชีวิตไม่เคยเป็นคนดี
มันโดนขึ้นมาก็น่ะ แล้วก็ได้นิ้ว
คนใน vrchat ที่เราจีบอะไม่มีใคร18ขึ้นเลยนะมีแต่เด็กทั้งนั้นเลยอะ
จริง
ไม่มีใครเดือดร้อนเลยนะไม่มีใครบอกว่าเอ้ยพี่อาร์ตอยู่ที่แจ้งตำรวจนะไม่มีใครพูดอย่างนี้เลยนะเว้ยพวกเหี้ยนี้เป็นเหี้ยอะไรจะมาเดือดร้อนแทนเขา <laughs> เหี้ยอย่างปั่นเลยอะ
คิดเขาชอบคิดแทนกันน่ะไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน
เออ คิดแทนคนอื่นอะ ปัญญาอ่อนชิบหาย
คนอื่นยังไม่เดือดร้อนแต่คิดแทนไปแล้ว
เกลียดมากเลยพวกนี้
ไอ้ผู้ผดุงความยุติธรรม
พูดถึงความยุติธรรม
แหมโลกใบนี้ช่างสะอาดขาวโพลนโลกใบนี้สวยงามเหลือเกิน แหมทุกอย่างจะยุติธรรมไปหมด ให้ตายมันมีที่ไหนล่ะ
เราก็ทำเองออก
โลกสวย
ผลสุดท้ายตัวเองเนี่ยแหละเป็นคนทำเองนั่นแหละ
ทำอะไร
ไปว่าเขาอย่างงู้นอย่างเงี้ย
เออ สมัยก่อนที่มีแฟน24นี่ก็ถือว่าพรากผู้เยาว์ไปแล้วนะแบบนั้นอ่ะแต่มีแฟนเป็นรุ่นน้องตอนเราอยู่แบบอย่างเช่นเราอยู่ป.6แล้วน้องแล้วแฟนเราป.4มันก็โดนนะ
ใช่
ใช่ว่า
ทุก
อืม
วันนี้คนมีแฟ
ไม่ชัวร์
น ทุกวันนี้คนที่เขามีแฟนอ่ะต่ำ14 15 16อ่ะเยอะแยะ ไม่เป็นข่าวเยอะแยะ
อ่า
แล้วทำไม
เพราะเราไม่ได้ทำเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไร
เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วพวกเหี้ยนี่เป็นอะไรไปเดือดจะไปเดือดร้อนแทนคนอื่นอ่ะเออโคตรเหี้ยเลยอะ เกมคิดว่าไง เกมคิดว่า ไอ้พวกปัญญาอ่อนนี้สุดยอดเลยวะ
ว่า
<laughs>
อืม
โอเคเดี๋ยวผมปิด
คิดแทนคนอื่นไปเรื่อย
คิดแทนคนอื่นไปได้เดี๋ยวผมปิดคลิปเลยนะโอเคจบเรื่องจบเสวนาช่วงรายการ บ่นไปกับคุณชนนท์ <laughs> ใช่ไหมชื่อรายการอะไรโนเอล
<laughs>
<laughs> ชื่อรายการอะไร
เออ
ชื่อรายการอะไร
รายการพัก
ชื่อขับรถ
นั่งไปบ่นไป
สมองกันน้องนนท์
นะชื่อรายการนั่งไปบ่นไป
นั่งไปวนไปเออ
นั่งไปบ่นไป
นั่งไปบ่นไป EP ที่2เนาะเพราะ EP แรกเราทำไปแล้ว โอเคนะครับ ก็
EP แรกยังไม่รู้เลยว่าโดนอัดคลิปอยู่แบบใส่เต็มที่เลยอันนั้นอะ
<laughs> คนดูอย่างเยอะเลย EP <laughs> แรกคนดูอย่างเยอะเลย
แบบ ไม่รู้ว่าคุณอาร์ตอัดคลิปไปเลยแบบด่าแบบไม่มีกักเลยอันนั้นอะ
เออ
อยู่แบบลงคลิปมาว่าเอาเหี้ยละ
เออ แล้ว
ซะแบบ
เอาจริง
เต็มเหนียวเลยอะ
อืม
คุณจะออกมาทั้งหัวใจออกมาทั้งสมอง ออกมาหมดเลย พอมาเป็นคลิปเราเอาเชียร์ เออ
<laughs> เกินคาดเลยคลิปนั้นอ่ะ บ่นไป
อ๋อนึกว่ามีคนตกรถ
บ่นไปคุยไปกับคุณชนนท์ EP แรกเกินคาดเลยยอดวิวอย่างเยอะ โอเคปิดคลิป
ดูแอป ดูแอปติ๊ก